วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวตัวละครนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครเก่านะครับหลายเดือนที่แล้วนะครับทุกคนเนื่องจากว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เราต้องสะสมทั้งหมด3ตัวนะครับคือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้3ตัวนะครับมันจะมี1 2 3นะครับก็คือนารูโตะ1หาง2หาง3หางนะครับซึ่ง3หางเนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคา3หางอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวละครนั้นเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะสำหรับใครที่มาเล่นใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับนี่คือนารูโตะ1หางนะครับพอใส่ปุ๊บนี่ฮะมันจะมีหางออกมาแบบนี้นะครับ นี่คือนารูโตะ1หางนะครับ1หางเนี่ย stat ก็อยู่ที่2วิโจมตี1ทีนะครับระยะอยู่ที่35นะครับ268นะครับผมคือ damage มันน้อยนะครับแต่ว่าต้องอัพเรื่อยๆนะครับต่อมาครับ2หางครับพอใส่2หางไปปุ๊บ มันก็มี2หางขึ้นนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายครับ3หางครับโปร3หางเนี่ยผมเลเวล100กว่าเลยนะผมขออนุญาตถอดออกไปก่อนโอเคเนี่ยฮะโอ้โห3หางก็มี3หางออกมาตอนแรกผมนึกว่าเวลาเราใส่เนี่ยมันจะมีแบบหางงอกมาเรื่อยๆนะสรุปคือมันเอาแค่อันที่ใส่ไปล่าสุดนะครับทุกคน3หางใส่ไปใหม่มันก็จะ3หางมันจะขึ้นเมื่อกี้ขึ้น2หางใช่ไหม นี่ครับ โอ้โหตัวแดงแปรดเลยตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครแคปซูลนะครับมันไม่มีแล้วนะตอนนี้นะครับทุกคนแคปซูลเนี่ยมันเป็นแคปซูลเก่านะครับแคปซูลเก่ามากๆใครที่มีแคปซูลเก่าเนี่ยก็สามารถเปิดได้นะครับแต่โอกาสมันก็น้อยพอสมควรนะครับซึ่งโอกาสเนี่ยมันมีแค่นี้ครับผม 4/1000 นะครับแคปซูลใหม่ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนแคปซูลแรกๆเลยอ่ะผมจำไม่ได้ว่าชื่อแคปซูลอะไรนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอา orb ออกนะครับจริงๆผมอยากรีวิวมานานแล้วแหละตัวละครนี้นะฮะตอนนั้นนะผมรีวิวไปแค่ตัวเดียวนะครับก็เลยจะมารีวิว3ตัวนะครับ3ตัว3ราคานะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ1หางเนี่ย2วินะครับอันนี้ก็2วิเท่ากันนะครับ2วิเท่ากันระยะเท่ากันหมดครับแต่ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ย344นะครับอันนี้อยู่ที่297นะครับแต่ว่าเลเวลเนี่ยมันไม่เท่ากันนะเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเออร์วินไปด้วยครับไป buff ด้วยนะครับทุกคนตัวละครนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มันเหมือนเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ออกไปด้วยเอานี่มากิลกาเมสเพราะว่าไอ้กิลกาเมสเนี่ยเมื่อก่อนนะครับมันเป็นตัวต้นเกมที่แบบว่าใช้กันแบบโคตรเยอะนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่อยู่มานานนะฮะอยู่แบบว่ามานานมากใช้แบบมานานเนี่ยกิลกาเมสครับเวล80ครับเราเอาไปด้วยเลยไอ้กิลกาเมสเนี่ยนะครับมัน 0.5 นะครับ 0.5 โจมตี1ทีแต่ damage อยู่ที่90นะครับ90 damage โอเคผมทุกคนครับเราเข้ากันมาแล้วนะฮะในโหมดนี้ครับเป็นโหมดซ้อมนะครับขออนุญาต spawn มา1ตัวนะครับเปิดเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่าผมจะให้ดูนะครับผมจะขอเอา1หางลงก่อนนะครับผมไม่ได้ใส่ orb มาเลยนะก็พอวางไปโจมตีเป็น circle นะครับ เห็นว่าโจมตีก็คือแค่ข่วนนะครับแต่ตีเร็วอยู่นะ2วิ damage 200นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวกิลกาเมสวางด้วยนะครับกิลกาเมสเนี่ยมัน0 จุดกว่าใช่ไหม นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาทีละตัวดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นเลือดสัก 10,000 20,000 มา มาแล้วฮะเราจะอัพไปนะ600นะครับอัพ damage เพิ่ม200 800 500นะครับ 1,000 damage เพิ่ม900นะครับอัพประมาณ8ขั้นนะครับ 1,100 damage เพิ่ม900แล้วก็ 2,000 damage เพิ่ม 1,700นะครับ90ขั้นที่6นะครับใช้เงิน 2,100 นะ damage เพิ่ม 1,790 แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับนี่ครับลบระยะนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับเป็นท่าโกรธนะขออนุญาตเอามาเยอะๆเลยครับแล้วก็อัพเลยนะครับ damage เพิ่ม 3,580 มันจะตีแบบว่าเป็น full นะครับ นี่มันจะตีแบบ full ครับแปลว่าถ้าสมมติว่าตัวละคร unit นะครับเดินผ่านมามันจะตีทั้งวงนะครับอย่างเช่นอันนี้ฮะเดี๋ยวดูฮะ นี่ฮะ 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 คืออย่างสมมุติว่าตัวกิลกาเมสเนี่ยเมื่อก่อนนะครับกิลกาเมสเป็นตัวต้นเกมใช่ไหมมันใช้เงินประมาณนี่ครับ ประมาณ 16,000 นะครับซึ่งกิลกาเมสเนี่ย 0.1 วิโจมตี1ทีครับ damage อยู่ที่นี่ครับเป็นเหมือนต่อวินะประมาณ 3,000 damage ต่อ1วินะครับก็รอดูครับดูครับนี่ฮะ เห็นปะมันจะโจมตีแบบรัวมากๆนะครับเมื่อก่อนเป็นตัวต้นเกมที่เจ๋งมากๆถ้าใส่ออฟไฟนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับอัพตันนะ ใช้เงินอยู่ที่ 10,000 ครับแต่ตีเป็น full นะครับ damage เยอะกว่าด้วยเมื่อก่อนเนี่ย pay to win เหมือนกันนะตัวละครนี้ pay to win เหมือนกันอันนี้คือเวล80นะครับ damage อยู่ที่ 10,000 นะครับต่อมาครับอันนี้มันท่าเหมือนกันเลยนะก็คือมันจะเป็นยกเอามือยกขึ้นมานะครับมันจะตีแบบ circle ก่อนนะครับก็อัพไปครับ ตันอยู่ที่นี่ครับ 11,105 damage นะครับอันนี้คือเยอะกว่า2เวลนะครับ ระยะเท่ากันหมดเลยเห็นปะเท่ากันหมดเลยครับแต่ damage เพิ่มมาแค่ 1,100 นะครับต่อมาครับ3หางครับ3หางนะครับอันนี้คือ1หางนะครับผม2หางแล้วก็3หาง3หางเนี่ยใช้เงินเนี่ยวางเนี่ยอยู่ที่641นะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะครับก็ง่ายๆคือมันไม่ใช่ตัวที่วางต้น wave ได้นะประมาณ wave 1 wave 2มันไม่สามารถวางได้ถ้าเกิดวางเนี่ยเราต้องเขาเรียกอะไรให้ unit ใกล้ชนบ้านก่อนแล้วค่อยวางให้มันผ่าน wave ไปนะครับก็ขั้นแรก600 800 1,000 1,100 2,000 2,100 2,100นะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 10,000นะครับผมขอขาย1หาง2หางไปนะครับขอโฟกัสที่3หางแล้วกัน3หางนะครับพอวางนะครับใช้เงินอยู่ที่641นะครับใช้อัพเนี่ยอยู่ที่810นะครับผมแล้วก็1 1,080 1,350 1,485 2,700 2,835นะครับทำไมต้องเป็นเลขแบบนี้ไม่รู้แล้วก็ 835 damage อยู่ที่ 12,000 นะครับ849นะครับถ้าเวล170เนี่ยอยู่ผมคิดว่าน่าประมาณสัก 14,000 นะครับตีทั้งวงนะครับค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เงินเยอะขึ้นมานิดหน่อยนะครับโอเคขออนุญาตวาง2หางเทียบเลยแล้วกันนะครับอันเนี้ยเงินวาง 10,000 อันเนี้ย 12,000 อันเนี้ย 10,000 13,000อันนี้10,000ใช่อันนี้ 13,000 ประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้นะครับทุกคนผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าตัวละครนี้จริงๆเมื่อก่อนนะมัน pay to win นะคือมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังนะครับแต่ตัวละครนี้มัน pay to win แน่นอนผมบอกเลยเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้คือมันไม่ค่อยมีใครได้ใช้แล้วน่าจะสะสมกันซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับ3หางนะครับแล้วก็ใครที่รู้ราคา3หางนะครับก็รบกวนคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะอันนี้คือตัวละครในตำนานนะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าน่าจะมีหลายคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับก็อันนี้คือเป็นตัวละครหนึ่งที่เคยอยู่ในแคปซูลนะครับเป็นแคปซูลแรกๆเลยนะระบบแคปซูลมาแรกๆเลยก็คือไอ้ตัวนี้แหละมันมานะครับผมจำได้ประมาณนี้น่าจะจำไม่ผิดน่าจะอันนี้นะ น่าจะ3หางนี่แหละอันนี้คือนารูโตะนะครับที่อยู่ในแคปซูลนะครับเดี๋ยวขออนุญาต buff ด้วยนะครับทุกคนก็ damage อยู่ที่นี่ครับตัว3หางอยู่ที่ 38,000นะครับ2หางอยู่ที่ 33,000แล้วครับแล้วก็ตัว1หางอยู่ที่ 30,000นะครับระยะเท่ากันระยะเวลาโจมตีเท่ากันนะครับ ตีเร็วนะตีเร็วมากผมชอบมาก ล้างโกรธล้างโกรธประมาณนี้ครับผมสำหรับนารูโตะก็ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับช่วงนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับมันยังไม่ประกาศอัปเดตนะครับเพราะว่าไอตัวระบบ pass เนี่ยเพิ่งมาแล้วก็เลยแบบชิวๆแล้วกันยังไม่ทำอัปเดตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครนั้นตัวละครใหม่จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ยังไงก็ตามฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำตัวละครที่เป็นตัวละครในตำนานออกมานะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันดีนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย